ย่านกล้อง <laughs> หันกล้องมาใส่หน้าเจ้าของแล้วตื่น ตื่น กล้องมันงามโพด เกือบกล้องหน้ากล้องแตก
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย ซุ่มแซวกันอีกแล้ว ซุ่มแซวแมวโพงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้า หากะเห็นเจ๊หน้าขาวพี่น้องเอ้ย โพดโพ มาปะทะเจ๊หน้าดำพู้น เจ๊หน้าดำก็ได้พู้น
สวัสดีพี่น้อง เจ๊ดำน่ะมาอยู่คู่มื้อ วันก็มา มื้อคือวันก็มานอน
พู้น
คืนนี้มานอนเฮือนตัวเองคืนนี้
หายใจแน่
หายใจก็อย่าว่ามันหายใจตาย
มึงบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวติจ้ะ
ถ้าปั่นข้าว เออ โอ้
จะปั่นข้าวจ้ะ
ถ้าปั่นนั่นแหละ ปั่นข้าวนะสาย
มันกำลังไปปั่น
บ่ นี่ปั่นนำเขาแม่น กำลังเตรียมของเตรียมหยังพี่น้องเอ้ย เตรียมของสิห่อข้าวตอกข้าวต้ม ใส่พาข้าว
ออกไฟ
เออ ออกไฟผูกแขนพี่น้องเอ้ย แจ้งการเลยเด้อ กับมื้อแลงกับเขยผู้ไทยก็สิไปซื้อผักซื้อปลามาเตรียมของใส่พาข้าว เพิ่นบ่ได้บอกคนหลายดอกพี่น้อง หลายก็คือบ่หลาย ถ้าเบิ่งนำกันว่าใครบอก เขาบอกไผแหน่ <laughs> ขนาด
บอกแต่เจ๊ดำมีแล้วก็เจ๊หน้าขาว อื่นเขาบ่ได้บอก
หุบหอบ
เขาสิบอกเพิ่น
นี่ว่า
เขาบ่ได้บอกเลยนะ เพิ่นว่าเขาบ่บอกเพิ่น
เออ
เพิ่นว่าเขาบอกเพิ่น
เออ เขาเลยบ่ได้บอก
เขาเลยบ่ได้บอก
ตาย มาทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูก
เมือแม่
บ่ขอบ่ครัว
เขาบ่ได้บอก เมือ ยังบาดนี้ ตลาดเอ้ย บ่ต้องไปไสเด้อมื้อนี้
ขายเขาอยู่นี่บ่
เขากินหมดแล้วก็ถ่ายอยู่นี่แล้ว
เออ เจ้าหน่อยเขาก็เอาอีก
เขากินหมดเขาก็ซื้ออีก
เออ
มันใหม่มามันก็ซื้ออีกแล้วอีก
เขากินหมดเขาก็ซื้ออีก
อ้าย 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 ช่างมันนี่ มันขึ้นเด้ อันนี้เครื่องนี้
เออ นั่นกินนำกันบ่เอา
แล้วมันมีจักเครื่องเดียวนี่นะ
โอ้ย
ใส่หลายเครื่องคักเนาะ โอ้ ป้า สองเครื่องสามเครื่องแล้วเฮ้ย โตกะ โอ้ ป้า
เอาหายมันบ่ได้แล้วได้
ตัวนี้ตายแล้วก็ไปซื้อตัวนี้ บัดแปลงตัวนี้ได้ก็ตั้งมาสองช่อง
โอ้
เก่งใช่เหรอ เอาเขาไว้ไปลูกไป
อีน้อยๆ อันนี้
ไว้เด้อ
คุณย่าไหมลูก คุณย่า
แม่บักน้อง
แม่กับลูกคนละไซส์เลย
เจ้าอย่ากินเด้อ เจ้าไอ
แม่เด้อ แล้วก็จนสิเป็นลมเลย
ไป
เขาหาน้องไป
ป้า ได้คืออีเขียวบ่น่ะ
เออ เป็นอะไรคืออีเขียว
ไปแถมเอาผู้บ่าวผักหัวไปมากูอยากจะนี่เว้ยว่ะ
แน่แน่ หลัดมันเด้อนะ แน่อีเขียวน่ะ แม่มันเอาบ่ได้ทันนะฮะ ไปห่วงน้องอีกแล้ว เขาสิเข้าไปหาน้องนะ น่ะ น่ะ น่ะ
มาเอาเงิน
ซื้อตลาด สิบ่เอานมเงินจังได๋
คือว่าจ่ายแล้วบ่แม่นบ่
ไผจ่าย แน่ อยู่นำป้าพุ้นลูก อยู่นำแม่ใหญ่ ออกไปเอาไปลูกไป นั่น เขาเอาไปจ่ายแล้ว บ่เอาก็อย่า มาเห็นยามใด หันหน้าแต่ไปหาแม่ เห็นยามใด
มาบัดนี้เพิ่นจะเกลี้ยงเลย
เอ้ย
เห็นแต่มื้อมาตำอิด
ตาซังคือหยัง ผมกะดำ
มุ้งสิขาดลูก มุ้ง
ยาย มันมาแอบเอาเงินนำแม่มันนะ ยู้ออกไปแน่ ยู้ออกไป เอาให้มันใบหนึ่งนะ ใบเดียวก็แล้ว เออ เออ คันบ่ได้เงินมันบ่ยอม มาหิไป ถ้าสมมุติก็สิมาบิดมุ้งอยู่นี่แหละ
ของน้อง ของน้อง ของเอ้ย ของเอ้ยดิ
นี่ของเอ้ยอยู่พี้
พี้ พี้ลูกพี้
พี่ น้องเอาของเพิ่นได้ เพิ่นบ่ยาก
โอ้ สารวน
โอ้ย
ใส่ช่องฟรีซไว้ให้มันเย็นตึง
นั่นไม่ใส่ช่องฟรีซนะ
บ่ต้องใส่ไว้ให้มัน
เอาออกแล้วของอีเขียวนะ แม่นหยัง หึ
น้องนะ
มึงดูนะ หันหน้า
หน้าให้บ้านเขา
โอ้ย พะเวิง
แปะแปะ ยาพดใส่แล้วก็เซา
เจ้านะอาบนะ
คอยนี่แหละอาบให้ ให้ว่าซั่น ยาอันอาบให้แล้วก็เซา
อยากเข้า อยากเข้าซอง
เป็นอะไร อีกคืนเดียว
ออกไปกินอยู่นอก ไวๆ มันสิเหี่ยใส่เฮือนนะ ออกไปกินอยู่นอกลูก
มันเลือดมันเพิ่นบ่ มันมีซุ่มมันเดียว มีเลือดมียา
หยังเกาะ
ถามมันใส่หยัง
มึงใส่ผ้าอนามัยบ่ยาว มันยังออกอยู่บ่ อ๋อ อันครั้งแรกเนาะ หลังจากที่เอาลูกออกมาวิด เสียงน้ำมันคือเฮาเปิดก๊อกนี่
เออ
เลือดมันน่ะ โจกลงกระถังน่ะ โจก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 ลง หมอจนสิส่งปากซอง มันบ่หยุด มาแล้วแหละหมอก็ฉีดยาใส่สองเข็ม แล้วก็ไปเอาน้ำแข็งมาโปกท้อง แล้วก็ค่อยหยุดลง หยุดลง โอ้ย เป็น กูเลยว่า เอาเสียงหยังวะ หันไปพัดลุเลือด มันไหลลงกระถัง เห็นว่ามันเหลือง เห็นว่ามันเหลืองน่ะ เลือดออกหลาย มึงดูหัวลูก <coughs> มีแต่ว่ามันเสียน หูมันจนขี้ลายนะ บักน้อยๆ ผู้นอนดูดลิ้น <laughs> มันสิซ้ำมึงแหละ โอ้ย บักแน่นะ บักน้อยๆ สิซ้ำมึงเลยนะ มันชื่ออีหยังเกาะ
เขาเอิ้นมันอิซุกิ
แม่น มักกินสุกี้บ่
เอามึงเว้ากันเนี่ย คันกูกินตัวนี้มื้ออื่นออกนี่ โอ้ แต่สิซื้อสุกี้เนาะ สุเอ้ย หลับว่ะ กินเชชวนนั่นเด้เฮ้ย
เออ ตื่นมาก็เจ็บหั้นนะ
โอ้ย บ่ได้ตื่น
ค่ำมาบ่
กินแล้ว 7 โมง 8 โมงมาก็
ยิงแฮงๆ หน่อยสุ ยิงแฮง
กินแล้วยังบ่ได้ย่อยซ้ำนะ
ยิงแฮงสุ ยิงแฮงสุ ยิงแฮง
แขนขาตกตัง
นอนคือนอนแท้ละยาว
ยามเช้านอน กลางคืน คืนบ่นอนติ
ฮะ
คืนมาหาจนตี 4 ตี 5
มันเป็นแนวใด
จักนำมัน
มันอ่อนแอดอ่อนแอดอยู่ จับหัวมันบิดไปดูหาแนด มันเป็นแนวใดกะ
จังสิบิดไปได้บ่นี่นะเมือง
กูหึนเด้
คือบ่เอามานอนแข้งหัวมันจังโหนกๆ
มึงดูหูมัน มึงดูหา น่
ะ หูจนขี้ลายยาว
อย่ามันนะ มันอยู่กับแม่มัน สิได้ลูกงามอยู่ดอก
แม่มันก็ลูกคนที่ 3 แล้วเด้นี่
เฮ้ย ผู้บ่าวเข้ามาเฮ้ย
ผู้บ่าวเด้
ผู้บ่าวทหาร ฟื้นแล้วบ่เฮ้ย เออ อันมาพักผ่อนรถล้มหั้นได๋
เบิ่ง
เออ อีเอื้อยมันแนมเห็นอยู่ดอกหา เกี่ยวข้าวอยู่นะ แคมทาง อีจอยเอิ้นใส่กูอยู่ ฮ้าย พุ่นน่ะ กูหากบ่ลงไป ว่าสิลงไปอยู่ เอื้อยบ่เอาดอก เอื้อยบ่เอาดอกลูก ไส อีลอยไปซื้อหยัง 1,000 กีบนะลูก ฮะ อยู่เด้ เข้าวัดในไสซะ ไปซื้ออีหยังเนาะ 1,000 กีบนะ เบิดละ
2,000
2,000 ติ คือเบิดแล้วซะ สาละวนวุ่นวายพี่น้อง พี่น้องกำลังโฮมเนาะ มื้อแลงแฮ่งสิหลาย
บ่ได้ใส่แพมเพิร์ส มันบ่ค่อยเหี่ยว
ช่างแข่งขันนี่ อยู่ไปได้แนม อยู่ไปได้แนม
มันขาวเนาะสู อีอันนี้
มันขาวหรือมันเหลือง
ขาว
ขาวบ่ เองว่าลูกเอง
บ่ บ่ มันขาว อีอันนั้นคือจะว่าดำเอา ดำเอา
ดำเข้า ดำเข้าได้อีน้อง
อีนี่ใหญ่ออกมาแฮ่งขาวออก ขาวออก ลูกคนข้างบ้าน อันหยังเฮ้ย หือ
มันบ่นั่นก็
อ้าว ผู้บ่าวพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวพี่น้องเห็นอยู่บ่ อันผู้สาวเกี่ยวข้าวอยู่ เขาบ่ได้เอิ้นใส่บ่
บ่ บ่เห็น
มีอ้ายมาเกี่ยวข้าว เออ
โอ้ย สิบ่เปิดพัดลมนะบ่ อันนี้บ่ฮ้อนนะ
เปิด
เอ้า เขาอยู่กำ มันสิไปเปิดพัดลมจังได๋
เดี๋ยวว่าหนาว เดี๋ยวว่าฮ้อน อยู่กำเย็นเด้ ก็เปิดพัดลมใส่
อ่ะ โตคือว่าพารถล้ม โตอยู่กำอยู่ซะ
อยู่
อยู่จักมื้อ
กำฮ้อน สองทิด
อยู่สองทิด
สิไปไสนี่นะ
ลงค่ายแล้ว
เออ
มึงลงเมือผู้เดียวบ่
นะ ลงเมือผู้เดียวแต่ว่า
ก็ได้ว่าเฮ้ย มีติดก้นติดก้อย
แล้วเอาผู้สาวลงไปนำ
บ่ บ่มีบ่อนอยู่
บ่มีบ่อนอยู่
เฮือนน้อยโพด บ่มีห้องพิเศษ
เฮ้ย ไปหาเช่า ไปหาเช่าห้อง VIP โลด ก็แนวนั้น
แย่ๆ
ไปให้ป้าลิวแกะให้ไปลูกไป ให้แม่ลิวแกะให้เด้อ เอ้ย นิ่มแกะให้เด้อ นิ่มเอ้ย แกะให้อีลอยแน่
มานี่มา มันสิเหี่ย เออ มันสิเหี่ย
มันสิเหี่ย
เอานอกมา
มันบ่ได้แล้วนะแน่เด้อ อ่ะ แกะ มันบ่แล้ว
มาพี้
ออกมาพี้ลูก ไป ออก ออกลูก ออก มุ้งใครแต่มุ้งเขามันยืดยังวะ กูเห็นมันปิ้นอยู่นะ 10 รอบนะ
มันอยากเป็นน้ำ
ดูดกินน้ำ
เนี่ย กะจะได้ซูเกะอันนี้นะ กูหลุดมาเป็นลิงได้หมากพร้าวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ลูกมึง มึงปาก่อนเฮ้ย ปามันนั่งลง เออ ซั่นมันบ่ได้เฮ้ย
ลูกมันก็ปาขี้
เอ้า เอ้า เอ้า
มันสิอยากง่ายของอีกลิ้นน่ะติ โอ๊ย
กูว่าแล้ว
สูกู
เต็มหมดคาง อีเน่ามึง เอา เอา
เอาก่อน แกะเอาให้มันก่อน ลอยมึงกูด้วย
เต็มเบิดผู้แถวคอเสื้อมึงน่
ะ เอาไปลูก
ดูดกินลูก ดูดกินมันสิ
ดูดกินก่อน
ดูดกินได้ไหมมันสิเหี่ย พู้น ในง่ามผู้เอิกผู้ เสื้อผู้ <laughs> นั่นแหละกูจั่งบ่แกะนะ <laughs> กู
เอ้า ป้าโธ่
จะดอกหมดตึกแม่มัน บ่แม่นตึกเฮาดอก ตึกแม่มันกับน้องมัน
หิวน้ำ ไปกินปะ
พู้นไปเป่งกินอยู่นอกพู้นลูก
ไข่เอาโลดในตู้เย็น
ไข่ในตู้เย็นเลย เราจอกใส่จอกลูกเด้อ
นะ ออกไปหาอันคนสิห่อกะต้มก่อนพี่น้อง
กล้วยหอมน่ะ จนมันดำหมดเลย บ่มีไผกินมัน กล้วยหอมมันดำ
ไผเอามา
กูคือบ่จัก
ตาย
กะกล้วยหอม
มีกล้วยหอมบ่ คือบ่บอกว่ามีผู้กิน กะเจ้าเข้ามาคู่มื้อ ขี้ได้หั่นนะ กูเบิ่งน่ะ น่ะ น่ะ มันบ่ขี้กะเยี่ยวนั่นน่ะ หาเรื่องแล้วน่ะ
หิว ตื่นมากะหิว
เออ หิวนะ มึงเฮ็ดแนวนี้เนาะ ผู้ยันตึงๆ สู
แฮง
พยศนะ พยศนะ หำเอ้ย พี่น้องออกเบิดแล้ว มันยันเองเด้อนี่นะ น่ะ บ่มีไผปืด
มันยันแฮง
เออ เนาะ สูตั้งว่าแฮงอีหลีพู้นน่ะ พู้น ออกเบิดเลย ใส่บักหำเยี่ยวหรือขี้ เบิ่งให้ป้าบายเบิ่ง เต็มมือกู อีแม่มึงเอ้ย แสบก้นเบิดนะ เปลี่ยนให้
มา มา เอาขึ้นมาแม่
มึงใหญ่ซะก่อน กูสิพามือพาดมึง <laughs> โว้ยหาว ให้มึงใหญ่ก่อน มึงสิถืกฝ่ามือกู เฮ้ย น่ะ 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 ตาซัง บ้านกูเอิ้นกล้วยไข่
บ้านมึงกับบ้านกูบ่แม่นบ้านเดียวกันบ่
เก็บแม่ มันหลอกด่ากูมึง ว่าอีหลี ขอแหน่เด้อนี่น่ะ อ้าว ของแนวบ่มีผู้กินจนนำปื้อๆ อยู่ในแจแล้วเป็นสี่ห้าหวี
โอ้ย มื้อวานเราเอามาหาผู้ใดเขากินจักสิว่า
เฮาละว่า โอ้ย เอามา พัดบ่บอกว่าจะมันเน่า โอ้ย
เอามาแต่ไสอีก
มันไปซื้อ
อย่าให้ อย่าให้
มันไปซื้อ
เจ้าจะกินอีก
มึงน่ะแฮงคนยากบักแหละ สิบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว มื้ออื่นกูก็เมือปาหัวมึงแล้ว
จะได้ไปซื้อเอา
แม่นไปใส่ให้มันไปซื้อจ้า
แม่มันซื้อเอา จะได้ไปซื้อเอา
แม่มัน
แม่เอาให้ อย่าให้ อย่าให้
อันนี้ไปซื้อเนี่ย อันนี้
เอาเงินใส่แพ็คไป เอาเงินใส่แพ็คเด้อ
นั่นใส่กูคือบ่มีเงินใบ 2,000 บาดนี้ ถูย่า ถูย่า ถู เออ ไปซื้อเอาบาดนี้ไป เอาแบบนี้เด้
อ ภาพเด้
อ ป้า ผู้บ่าวฮุบหอบกระเป๋ากลับบ้านเลย หลังจากที่มาอยู่ไพ <laughs> มาอยู่ไพ 2 อาทิตย์
ผู้อยู่ไพเย็นอยู่ อยู่ไพฮ้อน
อยู่กำฮ้อน 2 อาทิตย์ว่าซั่น เมียก็มาเกี่ยวข้าวรับจ้างหั่น สาวเอื้อย
ไผจ้างมัน
อันแม่เม เจ้ากายมาบ่เห็นบ่ คนเป็นสาว
มาตั้งแต่เอาหลาน
นะเฮ้ยกล้วย
เป็นหวัด บ่ได้เลย กลับก่อนบัดนี้
สิไปอยู่จักเดือนละกระเป๋าใหญ่แท้น่
ะ สาม
ป้า 3 เดือนมาทีหนึ่งบ่เอ้ย
3 เดือนย้ายเทื่อหนึ่ง
<laughs>
3 เดือนมาทีหนึ่ง
3 เดือนย้ายเทื่อหนึ่ง
3 เดือนย้ายบ้าน
เออ 3 เดือนย้ายบ้าน
3 มื้อย้ายเฮือน 3 เดือนย้ายบ้านบ่
เออ ย้ายบัดนี้ก็เดินทางปลอดภัยเด้อ <coughs> ถ้าอยู่บ่มีแนวหักเนาะยาย บ่ยาย อันเขาให้เท่าใดหา อันนั้นน่ะ
เอมี่
เขาซนน่
ะ ให้ตามยา
โอ้ แบบจ่ายทุกอย่างน่ะบ่ โอ้ รถวีโก้บ่ซนน่ะ โอ้ รถจักร โตรถจักร
รถจักรเด็กน้อย
เออ
เขาซนทหารถิ่ม เขาเบิ่งทหารซนถิ่ม
เขาสิซังอยู่แต่เหิงบ่จักบ่
ซนถิ่ม
เออ
เออ อะไร หมอนี่พัดเมือแต่นี้
เออ เออ
อันปลาน่ะก็เต็ม
สิเอาเมือกิน
เมือกินก็สิเอาเมือเสียบเป็ด
เผาเมือเสียบเป็ด เออ ปลาเต็มถัง
อันผู้เด็กน้อยตำล้มนะบ่ ผู้นี้
เออ ล้มอยู่บ้านนาพองรถบ่
เออ อยู่บ้านน้อยใต้ ใกล้บ้านของที่พุ่นละ
โอ้ ผู้นี้แล้ว
ปลาออกแต่ถัง
โยกนั่งลงเพิ่นน่ะ
ก็มีอันนั้นเนาะ อันนั้นเนาะ ของเอื้อยก็มีนี่
เออ เป็นอันสะอาดเลย เก็บเอาอยู่บ่แหละ
แล้วหมู่เขาละเก็บ หมู่เด็กน้อย
เออ
มาเก็บให้ หมอนี่ก็บ่ได้สนนำหยังละเจ็บ
เออ
ก็โยกนั่งลง เห็นหุ่งเห็นเฮืองเลยเด้
สิอยากกินหยังเนาะ เจ็บคอแห้ง
เออ
ขี่ซาเล้งไหน ขับซาเล้งละปะสองมือนั่น
เออ
แล้วผู้นี้มากระเถินกับผู้นี้แล้ว
เออ เออ จังว่าหาเอาผู้นี้น่
ะ หลีกแล้วได้อันนี้น่ะ หลีกจนแคมคอง แล้วก็ยืน เอาขายืนถ่าข้างหนึ่ง ข้าง
ไปมาตำเฉย
เหยียบรถแนวนี้แล้วมาเขาก็ปั้งใส่ตัวนี้โลด
จังว่า
ซูลู่ซูลู่มาใส่ มันปามือมันหักนำบ่ทันเนาะเด็กน้อย
ปะมือมันช่องขับซาเล้งนะ
โอ้ ย
เข้ากันกับอันเครื่องรถนั่นแหละเฮ้ย มันจังว่ามันนั่น
ตุ่มของวึก ไคแต่บ่มีแนวหักเนาะ
ได้ยินแต่เขาเว้าได้ ไม่ได้เห็นได้ อันนี้ก็เนี่ย
เออ เออ <laughs> ตั้งแต่แม่นอันดองตัวเองนี่บ่ <coughs> ทหารโตนี่ล่ะ
เขาว่าทหารนะหาหัก
เออ <laughs> ทหารขาหัก
เบิ่งที่สวนทหารถิ่มเบิ่ง
เด็กน้อยชนทหารถิ่ม
เออ
ทหารน่ะได้ทางป่า เขาว่า
เออ
ได้ทางป่าละ ป่าละออกเงาเงาอะ
เออ
ทางป่าพงไปเลย
ได้พอได้ดองตัวเอง
แล้วพอดองตัวเอง
เออ แล้วเด็กน้อยที่มันเขาเก็บ
จักเบิดบ่เบิดเนาะ เอามาอยู่แถวหญ้า เออ
ได้ติมไอ้เด้ ให้ไอ้ลินได้ติมไอ้เด้ ไหนก็บอกเชื่อง
ไปขอนำแม่มึงเลย ไปเลย <laughs> อ้าว ตายบัดนี้สู ไผให้มันมาขอนำกูน่ะ สู
ให้ ให้ไปซื้อกะแลม บ่ให้
ตกลงมันเอามากินน่ะ
ยังตะแหล่น่ะบ่ได้เฮ็ดหยัง ตะแหล่
บ่กิน บ่กิน คะแนนน่ะ บ่กิน
ฮ้อนอยู่อีดอยน่ะ มันไอวงอยู่ว่านี่นะ
ให้ก็ยังว่ามันเนี่ย ขนมนี่สู นี่ นี่ นี่
ขนมนี่นะ โอ้ย นี่
นั่นเด้ ห้องเห็นน่ะ ห้องเห็นน่ะ น่ะ อ้าว พี่น้องเอ้ย สารวุ่นวุ่นวาย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน จัดการเด็กน้อยก่อนนี่ ขี้มูกย่อยยำแยงอยู่
พากันเห่า